ดาราสาวหลั่งน้ำตาประกาศข่าวดีลงจากคานแล้ว เซอร์ไพรส์ขอแต่งอีกคู่จ้า สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การอัปเดตข่าวบันเทิงที่ข่าวบันเทิงของเกาหลีบ้างค่ะ นักแสดงสาวนัมโบรา หลั่งน้ำตาถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแล้ว ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมมีการอัปโหลดคลิปที่ชื่อ ฉันได้รับข้อเสนอขณะเดินทางไปญี่ปุ่น ในช่อง ยูทูป นัมโบรา Live Theater ซึ่งในคลิปเผยให้เห็นโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์นักแสดงสาวนัมโบราถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานในทริปเที่ยวญี่ปุ่น โดยนัมโบรากล่าวว่าพอทานอาหารเสร็จแฟนของฉันก็แอบเตรียมขอแต่งงาน ฉันตกใจมากจนน้ำตาไหล ฉันรู้สึกซาบซึ้งมากจนร้องไห้ไม่หยุด นัมโบรายังได้ประกาศข่าวการแต่งงานของเธอว่า ฉันได้พบกับรักที่ดี และสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต ฉันจะแสดงให้พวกคุณเห็นว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกันในอนาคต ทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ